สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมค่ะ รายการเที่ยวกันป่ะกลับมาสร้างความสนุกให้กับคุณผู้ชมอีกครั้งแล้วนะคะ เมื่อทริปที่แล้วเราได้ไปทำ challenge ที่ดรีมเวิลด์กับ ห้า เครื่องเล่นที่เสียวที่สุด แต่เดี๋ยวจะหาว่าเราเนี่ยลำเอียงวันนี้เราจึงต้องมาที่นี่ สยาม Amazing Park กับเครื่องเล่นที่เสียวที่สุด <laughs> แต่ก่อนที่เราจะไปทำภารกิจกัน สยาม Amazing Park มีโซนเปิดใหม่บางกอกเวิลด์ที่รวมแลนด์มาร์คของกรุงเทพในอดีตจนถึงปัจจุบัน โซนนี้จะมีอะไรกันบ้าง ไปดูกันเลยค่ะ ตามมา อุ้ยทำไมตรงนี้เหมือนจีนๆจังเลยอะหรือว่าตรงนี้จะเป็นโซนที่มีชื่อว่าไชน่าทาวน์โลจีนมากแกดู โลจีนมากแต่ดูดิแต่เพลงอะไร เออ พี่ถามจริงเหอะเคยมีกระเทยเข้ามาวุ่นวายในดีบ้างไหมอะ ไม่มีหรอนี่จะเป็นคนแรกเลยหรอเปิดซิงว่างั้นอ่ะไหนคุณพี่พาหนูเดินเที่ยวหน่อยป่ะยังไงคุณพี่คุณพี่ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมุ้งมิ้งค่ะ
มุงมิง
โมเดลเครื่องปั้นจิ๋วโบราณค่ะ
โมเดลเครื่องปั้นจิ๋วโบราณกินได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ถ้าจะแดกก็คือฟันแตกใช่ไหมคุณพี่รถตุ๊กๆเนี่ยคุณพี่หนูอยากเห็นจริงๆเลยราคาเท่าไหร่ เก้าร้อยเก้าสิบเองเหรอ เฮ้ยแกแล้วเป็นฝีมือคนไทยมันไม่ใช่ธรรมดานะมึงมึงต้องมาซื้อนะต่างชาติเขาหากันให้ระงมนี่คือหนังจริงๆเลยเหรอ
มันคือรังไหม
ล่ะอ๋อหนูก็นึกว่าไปเอามาจากคลองเดียวกับไอ้นู่น อุ้ยคุณพี่นี่น่ารักจังเอาไว้ใส่บงใส่บัตรใส่เหรียญใช่ปะ
ใช่ค่ะ
นี่ดูดิอุ้ยอันนี้ใบละแปดสิบเองเหรอ
ถ้าเป็นโซนเนี้ยค่ะสำเพ็งสี่ภาคจะมีส่วนลดโปรโมชั่น สิบห้าเปอร์เซ็นต์ทุกชิ้นเลย
ไหนขอดูของภาคใต้หน่อยมีอะไรบ้างเอ่ย
เป็นงานพวกกระจูดอะค่ะ
กระกระอะไร
เป็นกระจูดคล้ายๆพวกผักตบชวาอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
กระเออ
แต่ว่ามันจะเป็นผักพื้นบ้านของภาคใต้จะเรียกว่ากระจูด
เออ แล้วเคยมีใครพูดว่ากระจูอะไรอย่างเงี้ยบ้างไหม มีบ้างไหมอยากรู้จริง
อาจจะมีบ้างค่ะ
กระจูดนะมึงกระจูดไม่ใช่กระจู เอาจริงว่าพวกแกหลังจากที่ฉันเดินเข้ามานะไม่ว่าจะเป็นโซนไชน่าทาวน์อาคารเวอร์เอสสำเพ็งสี่ภาคอนุสาวรีย์ประชาธิปไตยเนี่ยบอกได้เลยว่าตรงนี้เนี่ยอลังการมากๆเลยนะพวกแกเพราะว่าเขาได้จำลองเนี่ยจากแลนด์มาร์คในประเทศไทยเนี่ยเข้ามาอยู่ในตรงนี้แล้วแต่โซนที่ฉันสะดุดตาที่สุดเลยก็คือสำเพ็งสี่ภาคเขามีครบทุกภาคเลยไม่ว่าจะเป็นเหนือใต้ภาคกลางภาคอีสานอย่างเงี้ยมันบ่งบอกว่าคนไทยเนี่ยมีฝีมือแล้วก็คนไทยเนี่ยไม่อายชาติไหนในโลกบอกเลยเลยว่างานของคนไทยที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเนี่ยมันวิจิตรศิลป์มากๆเลยต่อไปเนี่ยเดี๋ยวฉันจะเดินเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรกันตามฉันมาเลยแก คุณผู้ชมขาเมื่อเช้าอ่ะมันเป็นแค่เหตุการณ์จำลองแต่ตอนนี้ชีวิตจริงดิฉันและฉันยังไม่รู้เลยว่าฉันจะเจออะไรบ้างตามมาเลยค่ะ และอย่าลืมเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยไม่ใช่กดด่าฉันอย่างเดียวนะ คุณผู้ชมค่ะณตอนนี้นะคะเป็นเครื่องเล่นที่ตรงนี้ฉันอยากเล่นมากไม่รู้ยังไงล่ะถ้าฉันขออีโปรดิวเซอร์มันไม่ให้ฉันเล่นแน่นอนเพราะฉะนั้นฉันขอแอบเล่นแป๊บนึงนะครับเพราะตรงนี้คือจุดไฮไลท์เลยใครมาต้องถ่ายรูปฉันขอเล่นนิดนึงนะไปกันเลย นี่ดีกว่า ทหารไปไหนแล้ว ดิฉันขี่ม้านะคะ อ่าเออคุณพี่คะอายุเกินห้าสิบห้ามขึ้นค่ะเขาบอกมาอ่าโอเคครับ ทีมงานก็มาเล่นกับเราด้วยนะคะตอนนี้นะคะไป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  ฟิลก็จะใจจอยนะคะในตอนนี้นะคะ คือฉันรู้สึกว่าฉันเป็นเจ้าหญิงมากเลยอะ นั่งด้วยได้ไหม เลิศไป ชื่ออะไรเอ่ย
ชื่อมิวค่ะ
ชื่ออะไร
ชื่อสลีนค่ะ
เกสชื่ออะไรลูก
ชื่อฟ้าใส
เออมีแต่คนสวยๆนะคนเขาบอกคนนั่งกระเช้าตัวนี้แสดงว่าชาติที่แล้วเป็นเจ้าหญิงแล้วพี่เป็นตัวอะไรดีอย่าบอกพี่เป็นม้านะไม่ได้นะ
โดริล่า
เลิศเอาไปสิบ เออพี่มีอะไรจะบอกพี่มีอะไรบอกคนนี้ บอกพี่เสื้อขาวสิพี่อะไรติดเขาพี่คะ
พี่อะไรติดเขาพี่คะ
<laughs> เออเลิศ
กินตับเลยนี่
เออ เดี๋ยวพี่ไปแล้วบ๊ายบายขอบคุณค่ะ ปิดรายการเลยได้ไหม เพราะว่าไม่รู้ว่าข้างในจะเจออะไรบ้าง เมื่อกี้ฉันไปแอบแบบให้เด็กเซลเซลเขาอะฉันว่าต่อไปเนี้ยฉันเจอของจริงแน่ๆเลยอะแล้วเขาไปไหนแล้วเนี่ย ฉันว่ามันต้องไปวางแผนเลยแน่ๆเลยอีโปรดิวเซอร์คนเนี้ยณตอนนี้คุณผู้ชมเราได้ไปอยู่ในโซน Extreme World แล้ว ซึ่งภารกิจของเราจะมีอยู่ สี่ ด่านที่หนูจะต้องผ่านมันไปให้ได้ ก็คือจะมี หนึ่ง บูมแมลง สอง โรเทค สาม วานเหาะ และ สี่ ล่องซุง ทุกคนช่วยเป็นกำลังใจให้ดิฉันด้วยนะคะณัฐวุฒิเป็นตุ๊ดรับใส่คนนี้จะทำให้เต็มที่ที่สุดเลย ช้างกูอยู่ไหน ไป เครื่องแรกนะคะ Vortex ลุย เดี๋ยวก่อนเครื่องเล่นจะไปฉันขอบึกก่อนเข้าใจปะอืม อืมฉันไม่กลัวหรอกเดี๋ยวฉันจะฮึบให้ทุกคนดูนะฉันจะสู้นี่แค่ภารกิจแรก <laughs> เดี๋ยวลงมาก็รู้ ที่รักไม่ต้องแรงมากไปแล้วไปแล้วไปแล้ว ไป
อ้าโอ้ยทำไมมันเสียวอย่างนี้ โอ้กูตาเขเลยกูตาเขเลยปากกูกลับแล้วโอ้โอ้ โอ้ยไปก่อนกลับหัวกูอยู่ไหนกูอยู่ไหน
คุณผู้ชมค่ะสำหรับอีเครื่องเล่น Vortex นะคะคุณผู้ชมบอกตรงว่าทุกอย่างเหตุการณ์มันผ่านไปไวมากจากคะแนนเต็มสิบนะดิฉันขอให้สิบเต็มเลยเพราะว่าดิฉันชอบตอนที่มันขึ้นไปข้างบนแล้วมันก็กลับหัวกลับหางจนตอนที่ฉันอยู่ข้างบนตาฉันเป็นอย่างเงี้ย ลูกตาฉันกลับค่ะคุณพี่ภารกิจต่อไปเป็นอะไร ฝากให้กำลังใจหนูด้วยนะคุณพี่ไป ฉันจะไปเล่นวานไว้นี่ไงปลาวานเจอแล้วสวัสดีค่ะเด็กๆน้องน้องน้องคนนี้ทำอะไรไงวะน้องคนนี้ มาจากโรงเรียนอะไรเอ่ย แล้วแท้อะไรนะไม่ได้ยินขอคนเดียวพูดได้ไหม
คณะราษฎรบำรุงปทุมธานีค่ะ
รอดเป็นเล่นบอลเหาะยัง
เล่นเล่นเล่นแล้ว
เป็นไง
โซ่ตาย
อย่าพูดอย่างนั้นพี่ต้องเป็นคนทำภารกิจต่อไป
อ๋อไม่ตายค่ะไม่เสี่ยงตาย
เลิศ
ไม่เสี่ยวเลยค่ะไม่เสี่ยวสนุกมาก
หลอดมันโกหกไม่น่าเชื่อถือ
แต่ว่าแต่ว่าเพื่อนร้องไห้นะ
จริงเหรอเป็นกำลังใจให้ฉันด้วยเพราะว่าฉันกำลังจะขึ้นแล้วสวัสดีค่ะ สแกนได้เลยใช่ไหม ฉันนั่งคนเดียวเลยเหรอ พี่บอส
ยัง ยังไม่ขึ้น
เอาละโอเคโอเค
รู้สึกไงบ้างคะ ตอนนี้
เอาจริงป่ะ ยังไม่หายตากลับจากเครื่องเล่นเมื่อกี้เลย วาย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 อุ้ยแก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 วาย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 เดี๋ยวอีตรงนี้ละเสียวสุดแล้วกูกลัวสุดแล้ว เออกำลังดีอย่างนี้ได้อยู่อย่างนี้ได้อยู่เออแล้ว วายวายวายมึงมึงมึงไปกลับหัว วายวาย มึงอันนี้สนุกแค่นี้พอแล้วไม่ต้องหนักกว่านี้แล้ว เออ มึงอย่ากลับหัวสิ อย่ากลับหัว วายวายกลับหัวหมดเลยมึง พี่ดอกเลยจะหมดสามนาทีนาที แล้วมึงจะค้างทำไม อีดอก โอ้ วาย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 ขึ้นอีกแล้วแม่ วาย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 อันนี้เสียวแล้วจะเจียวจะแตกแล้ว วาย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 กูอยู่ตรงไหนของโลกไปดี แม่ คุณ คุณผู้ชมค่ะเราได้เสร็จภารกิจที่สอง กับ วานเหาะไปแล้ว ถ้าเต็มสิบนะคะดิฉันขอให้แปดเพราะว่าแม่บอกว่ามันไม่แรง แม่เห็นสร้อยไหมปิดตาหนูเลยหักคะแนนแม่สองคะแนนหยอกเล่นให้เลยสิบคะแนนเต็มสิบแกแกแกเก็ตปะคือมันขึ้นไปอ่ะแล้วคือแม่แกล้งฉันคือมันเป็นค้างอยู่ข้างบนสร้อยปิดตาจนนี้ฉันยังตากลับอยู่แต่ฉันว่าฉันตอนนี้หาจริงฉันชอบเอาไปเลยสิบเต็มสิบไว้แต่แล้วคุณผู้ชมเล่นมาทั้งวัน ลืมขายของนี่เลยเฟสมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติเย็นสดชื่นลดอาการเสียวฟันนะคุณผู้ชมสามารถแปรงแบบแห้งและแปรงแบบเปียกได้ด้วยอ่ะเรามาดูสรรพคุณกันเลยดีกว่าอ่าบำรุงเส้นประสาทรากฟันลดอาการเสียวฟันระงับกลิ่นปากลมหายใจหอมสดชื่นลดการสะสมของแบคทีเรีย ลดอาการอักเสบของเหงือกและฟัน และที่สำคัญเขาผสมฟลูออไรด์มาตรฐานจากสหรัฐอเมริกานะคุณพี่คุณน้อง เนี่ยตัวเนี้ยยาสีฟันเฟสมินเนี่ยสามารถหาซื้อได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไป หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วทักข้อความจากนั้นเราเอมินตอบแค่นี้ก็ได้ยาสีฟันเฟสมินไปใช้ที่บ้านแล้วค่ะคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวยังไงขายของไปแล้วเดี๋ยวเราไปเล่นกันต่อเลยไป
สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ
ตอนนี้นะครับคุณพี่คุณน้องกำลังจะ คือบางทีมันพูดไม่รู้เรื่องก็ให้อภัยฉันด้วยสมองฉันกลับ แต่ฉันขอเต้นก่อนได้ปะ และภารกิจที่สามของฉันที่ฉันกำลังจะขึ้นไปคือ บูมเมอแรง ไปเข้าไปเลยให้กำลังใจฉันด้วยนี่คือภารกิจที่สามกับบูมเมอแรงอันนี้น่าจะเสี่ยวนะดูสวัสดีครับคุณพี่ ว้าย เอาเลยเหรอพี่ แน่นหนามะแน่นหนาสุดๆไปเลย ว้ายถอยหลังเหรอ อะไรเนี่ยทำไมที่นี่มัน Amazing Park จริงๆเลย Amazing เกินเดี๋ยวไปหน้าเดี๋ยวไปหลังเดี๋ยวขึ้นข้างบนเดี๋ยวลงข้างล่างว้ายแกดูบรรยากาศอุ้ยสูงจัง แกทำไมสูงจังอุ้ยแกแกฉันว่ามันต้องวูบลงแน่ๆเลยอ่ะ ว้าย โอ้ยโอ้ยโอ้ยว้ายทำไมเป็นอย่างนี้กูไม่ได้ตั้งตัวเลยมึงให้กูตั้งตัวก่อนเฮ้ยมึงให้กูตั้งตัวหน่อยสิได้ทำไมเป็นอย่างนี้ อะไรกันเนี่ย โอ้โห สมอง ว้าว Oh my god! Oh my god! Oh my god! ว้าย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 กูอยู่ไหนเนี่ยกูอยู่ไหน หมดยัง โอ้ย พอแล้วไม่เอาแล้ว คุณผู้ชมคะ ถ้าดิฉันพูดผิดหรือดิฉันพูดไม่รู้เรื่อง ให้คุณพี่คุณน้องเข้าใจดิฉันด้วยสมองฉันกลับเนี่ยเธอเธอดูหน้าโปรดิวเซอร์มันนั่งยิ้มกินนมอยู่นะ คือมันเหมือนมันสะใจอ่ะ ฉันบอกตรงนะวันนี้ฉันอุตส่าห์จะไม่ด่าเขาเยอะนะเอาจริงสำหรับภารกิจที่สามของดิฉันนะคะคุณพี่คุณน้องเต็มสิบเดี๋ยวดิฉันให้สิบเอ็ดเลย คือมันเสี่ยวเกินตามมาแล้วไปดูการภารกิจที่เสี่ยวดิฉันฉันจะไปโผล่ที่เครื่องไหนตามมา เรามาถึงภารกิจ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดนะคะคุณผู้ชมตอนนี้เรามาอยู่ในที่ล่องซุงมหาสนุกต้องขออภัยด้วยนะคะที่แต่งตัวอาจจะไม่สุภาพนิดนึงเพราะว่าเห็นเขาบอกว่าภารกิจเนี้ยอาจจะเปียกนิดนึงมาดูกันว่าที่นี่จะเปียกมากน้อยแค่ไหนมาดูกันเลยค่ะคุณพี่ ฉันว่าแอบเปียกแน่ๆเลยอ่ะยายคนนั้นกรี๊ดออกมาแล้วว่า ว้าย กรี๊ดกันสะบัดเลย โอ้ my god ตื่นเต้นนะเนี่ยเอาจริงๆ ลองสุงมหาสนุก อ่าพี่เอกเล่นกับหนูบ้างไหมฮะเล่นกับหนูบ้างไหม
อ่าให้มันถือให้เค้กหันกล้องมาหาพี่เขา
หล่อนคิดว่ามันจะเปียกไหม
เปียก ชัวร์
เออนี่ก็เป็น feel แบบว่าชมธรรมชาติป่ามงป่าไม้อะไรอย่างเงี้ยว้ายมีงูมึง
ฮะ
งู
โอ้ย
เป็นกูพูดหน่อย ว้าย ทำไม ไอ้มี full turn แล้วมันจะไปทางไหนอะทะลุไปนู่นเลยเหรอ เอ้า กูก็นึกว่าอันเนี้ย มันไม่มีอะไรเลยเช็ค มึงเสียอาการมาก บอก อ่าไปไปไป เลิศอุ้ยแกเริ่มสูงเค้กเค้ก เค้กเอาไงอ่ะวาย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 เหมือนคิดว่าเป็นข้าวผัดวาย วาย วาย วายเค้ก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  อีโปรดิวเซอร์ไหนมึงบอกว่าไม่เปียก ไหนบอกว่าไม่เปียก เอาจริงฉันบอกกับยายเค้กไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าฉันให้สิบเลยไม่ใช่ว่าดิฉันอวยเลยนะ มึงลองมาเล่นดูมันมีถอยหลังมีเดินหน้าและที่สำคัญนะ เปียกหมดเลยตอนนี้ดิฉันขอ สับหน้าดิฉันขอใส่รองเท้าก่อนเพราะว่า ดิฉันแห้งหมดแล้ว ตามมาตามมา สำหรับวันนี้นะคะ คุณผู้ชมขาขอขอบคุณสยาม Amazing Park มาก ๆ เลยนะคะ ที่ให้เราได้มาถ่ายทำรายการเที่ยวกันป้ากัน คือมาตรฐานของเราเนี่ย ฉันให้ไปเลย สิบ คะแนนสำหรับใครที่อยากเล่นตามมาได้เลย สี่ ภารกิจนี้ฉันบอกเลยเสียวสุด ๆ อยากจะบอกว่า <laughs> ถ้าดิฉันเนี่ยพูดผิดหรือว่าพูดไม่เพราะอะไรดิฉันก็ขอโทษด้วยนะคะ คุณพี่คุณน้อง ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยบางทีดิฉันลงมาจากเครื่องเล่นเนี้ย สมองมันกลับ คือบางทีดิฉันจะบอกเลยว่าดิฉันตากลับมากสำหรับวันนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ คุณพี่คุณน้อง บ๊ายบาย อย่าลืมนะคะเฟสมินยาสีฟันสมุนไพรจากธรรมชาติ เย็นสดชื่นลดอาการเสียวฟัน ผสมฟลูออไรด์มาตรฐานจาก ยู เอส เอ สามารถแปรงแบบน้ำและแปรงแบบแห้งได้ด้วย สามารถซื้อได้ที่ห้างชั้นนำทั่วไป หรือสแกน คิว อาร์ Code แล้วทักข้อความจากนั้นรอแอดมินตอบ แค่นี้เราก็ได้เฟสมินมาแปรงที่บ้านได้แล้วค่ะ อย่าลืมนะ ฝากกันด้วยค่ะเฟสมิน
สนับสนุนโดยโผชงพลัส เครื่องดื่มน้ำสมุนไพร สามสิบสอง ชนิด สูตรสมุนไพรเข้มข้น รสชาติโดนใจ Fresh Mint ยาสีฟันสมุนไพรแท้จากธรรมชาติ